สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน หิมะลงแล้วค่ะ จะให้ดูหิมะนะคะ ทุกท่านค่ะ มาชมหิมะค่ะ หิมะกำลังลงเยอะมากเลยค่ะ มาค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ นี่คือเกล็ดหิมะนะคะ ทุกท่านค่ะ เกล็ดหิมะค่ะ เคยเห็นแต่ในรูปนะคะ โอ้ย เห็นจริงๆก็วันนี้ค่ะ ทุกท่านค่ะ นี่นะคะ เกล็ดหิมะ จริงๆค่ะ เหมือนในรูปในสติกเกอร์เลยค่ะ ทุกท่านค่ะ หิมะเต็มไปหมดเลยค่ะ มองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ นอนนะคะ โอ้ย ดูสิคะนี่ นี่ เกาะ นี่ค่ะ โอ้ย ลงเต็มไปหมดเลย ดูสิคะ นั่งรถไปทานอาหารค่ะ ทุกท่านค่ะ มาค่ะ ไปดูว่ามีอาหารอะไรน่าทานค่ะ ทานอาหารเช้ากับอาหารเที่ยงพร้อมกันเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ มาค่ะ นั่งรถไปนี่ก็มีแต่หิมะค่ะ ทุกท่านค่ะ เป็นเกล็ดหิมะนะคะ นี่นะคะ ครั้งแรกที่ได้จับเกล็ดหิมะ เย็นค่ะ ทุกท่านค่ะ เกล็ดหิมะนี่ก็เย็นนะคะ เย็น นี่ก็อากาศตอนนี้ก็ติดลบแล้วค่ะ ติดลบนะคะ แต่ก็เกล็ดหิมะตกลงมาแบบนี้นี่ ไม่ละลายนะคะ ทุกท่านค่ะ ไม่ละลายค่ะ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ถือว่าเย็นมากเลยนะคะ ติดลบแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ อาจจะเป็น-3 -4 นี้ชัวร์ค่ะ หิมะลง อันนี้แค่เกล็ดหิมะลงก่อนนะคะ นี่นะคะ แต่เมื่อคืนนี้ก็มีค่ะ เมื่อคืนนี้ก็มี หิมะลงค่ะทุกท่านค่ะ คุณนายก็พาลูกชายไปโรงเรียนก็เห็นเกล็ดหิมะนะคะ นี่คือ รถติดค่ะ รถเยอะมากเลยค่ะทุกท่านค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ แคนาดาหน้าหนาวก็จะประมาณนี้ค่ะ สะเทือนนิดหน่อยก็ขอโทษขออภัยนะคะ จะพยายามปรับปรุงให้วิดีโอออกมาดีที่สุดค่ะทุกท่านค่ะ นี่นะคะ ผู้บ่าวพาขับรถซิ่งค่ะ นี่นะคะ ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะทุกท่านค่ะ นี่ก็ลงจากรถค่ะ อุ้ยฝั่งโน้นเป็นแม่น้ำค่ะทุกท่านค่ะ บอกเลยว่าหนาวหนาวมากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะ บอกเลยว่าต้องใส่หมวกปิดหูนะคะ
หนาวค่ะทุกท่านค่ะ
ต้องหาอะไรปิดหูไว้ไม่งั้นอุ้ย
ลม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 
หูนี่เจ็บมากเลยค่ะทุกท่านค่ะ หนาวจนหูเจ็บนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ
หิมะค่ะคล้ายๆหิมะนะคะลง แต่เป็น เกล็ดๆนะคะ
นี่ก็ นั่งอยู่ในร้านแล้วค่ะ นี่ก็ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะคะ หิมะข้างนอกค่ะ เกล็ดหิมะนะคะ เกล็ดหิมะทั้งนั้นเลยค่ะทุกท่านค่ะ ดูสิคะว่าหนักไหม หนักมากเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ซูมให้ดูค่ะทุกท่านค่ะ ดูสิคะ ขาวเต็มไปหมดเลยค่ะทุกท่านค่ะ นี่นะคะ ภาพอาจจะไม่ค่อยเคลียร์ก็ขอโทษขออภัยนะคะ นี่คืออยู่ในร้านค่ะ อยู่ในร้านอาหาร ก็ดื่มกาแฟค่ะทุกท่านค่ะ กาแฟค่ะ ดื่มกาแฟ
กลับแล้วค่ะ หิมะเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ ปิวปั๊บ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  ลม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 พี่น้องค่ะ ลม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  ลม ค่ะทุกท่านค่ะลมแรงมากเลยค่ะ หิมะก็เต็มเลยค่ะแต่ว่าถ่าย มือไม่ได้นะคะโอ้โห
ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นแม่น้ำค่ะทุกท่านค่ะ แต่แถวนี้ของขายเยอะมากเลยค่ะ จะเป็นร้านอาหาร จะเป็น ยิมเทควันโด แล้วก็จะเป็น ร้านเสื้อผ้า มีทุกอย่างค่ะตรงนี้ค่ะ
We go play the lottery right here now.
โอเค
พากันไปซื้อหวยค่ะทุกท่านค่ะ ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะคะ สาธุค่ะ นี่นะคะ 27 ล้านดอลลาร์พรุ่งนี้ค่ะ รวยรวยรวยค่ะ นี่นะคะ ดูคนหนาวนู่นนะคะ
ซื้อหวยค่ะพี่น้องค่ะ
หนาวมากเลยค่ะ
ขอให้ yes โอ้หนาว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 พี่น้องค่ะ
นะ
วิ่ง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  หนาวค่ะ เกล็ดหิมะ
ดูคนหนาวค่ะพี่น้องค่ะ ดูคนหนาวค่ะ หนาวนะคะ เดินแบบนั้น
เปิดรถไว้ค่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนค่ะ พี่น้องค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่นะคะ วันเกิดพรุ่งนี้ค่ะ ขอให้โชคดีโชคดีนะคะ 27 ล้าน
แถวนี้ก็จะเป็นในเมืองค่ะ เหมือน
ดอลลาร์ค่ะพี่น้องค่ะ
ที่อำเภอ
นะคะ
หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ
ไปค่ะ
คือว่า มันจะเป็นร้านขายของชำก็จะมีร้านขายเสื้อผ้า ต่างๆนะคะ ทุกท่านค่ะร้านขายลอตเตอรี่แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ร้านสักก็มีค่ะ ร้านเสริมสวยก็มีนะคะ มันจะอยู่แถวนี้หมดเลยค่ะ แล้ว หมู่บ้านจะมีบ้านเยอะมากเลยค่ะ แถวนี้ค่ะ นี่นะคะ ติดติดกันนี้นะคะ พอห่างออกมาหน่อยก็จะเป็นเหมือนบ้านนอก เหมือนที่คุณนายอยู่ค่ะ บ้านนอกค่ะ นี่คือในเมืองนะคะ นี่ออกมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆบ้านนอกนะคะทีนี้